สวัสดีครับ Area95 สวัสดีครับผม ดูหมอกวันนี้นะครับ ลงจัดมากนะครับ มองไกลๆนี่ตรงลานนี่หมอกลงทั้งนั้นเลยนะ เมื่อวานลง น้อยหนานะครับน้อยหนา แม่เพาะเมล็ดไว้หลายต้น อันนี้ไม่หวังว่ามันจะติดหมดนะลงไว้ก่อนนะครับ เห็นพื้นที่มันโล่งๆก็ลงเอาไว้ นะครับลงไว้10 กว่าต้นนะครับอันนี้เป็นชมพู่เพชรนะครับ ปีที่2ที่3ไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่ครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็ดู ร่องน้ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะ อาจจะหารถไถมันตรงนี้ ร่องน้ำไหลพังหมดเลยเซาะหมดเลยนะครับ ตอนขุดให้เขา ลากหางให้ไม่ลากให้นะครับตอนนี้เริ่มเซาะละ ถ้าเราลากหางนะครับลากขอบ ลากให้กินขอบมาเงี้ยครับ แล้วมันไปไหลลงที่เดียวกันเนี่ยตรงขอบมันจะไม่พังนะครับผม น้ำมันจะเริ่มมันบ่าเวลามันฝนตกแล้วมันบ่าลงมาครับเป็นเส้นเป็นเส้น มันก็หาทางไปครับปกติของมันนะครับมันก็เซาะไปเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้ามันมีเนี่ยทางให้มันไปเนี่ยอย่างมันไปอย่างเงี้ยมันก็ไปลงบ่อพักของผมตรงนู้น นะครับที่ทำกับพ่อวันก่อน นะครับมันบ่าไปเรื่อยมันกินเซาะไปเรื่อยครับ เดี๋ยวรถไถผ่านพ่อจะให้เขาลากหางให้หน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยว หญ้าพวกนี้ว่า เดี๋ยววันนี้แดดดีๆจะไปเอา ไอ้ ยาฆ่าหญ้ากับไอ้ผสมกับ ไอ้ฆ่าเถาเนี่ยครับ ฉีดซะหน่อยเพราะลุกลามไวมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับนี่ เพิ่งปรับไปเดือนกว่าดูนะครับเต็มหมดละ นะครับ ส่วนยาฆ่าหญ้าผมจะมาหมกพวกไอ้ เขาเรียกไมยราบยักษ์ครับ นะครับเนี่ยน้ำครับเห็นไหมครับถ้ามันมีทางมา มันก็จะไหลมาลงนี่นะครับ มันจะลงบ่อพักของผม นะครับตรงนี้มันก็จะไม่พังนะครับเพราะว่าน้ำมัน พอมันล้นมันเต็มเนี่ย มันถึงจุดที่เราเจาะเอาไว้เนี่ยมันก็จะข้ามไปนะครับมันก็ไม่เซาะของเรา นะครับ อันนี้ตอนนั้น มัน ผมดันปิดรูเอาไว้ นะครับทำเสร็จมันก็เซาะไปเรื่อยพังไปเรื่อยนะครับ อันนี้ต้องซ่อมหมดเลยนี่ครับเห็นไหมเนี่ยฝนตก ช่วงฝนตกน้ำโอ้น้ำมาแสดงว่าล้นนี่เลยนะครับ ถ้าลงน้ำเริ่มมาละ เริ่มมีน้ำนะครับ นะฮะมันเริ่มกักน้ำได้บ้างละนะครับแต่ต้องใช้เวลาเยอะงั้นนะกว่าจะเต็มนี้นะครับ มีน้ำเต็มจะสวยมากครับตรงนี้ ขนาดตอนนั้นคุยเล่นนะน้ำอยู่แบบก้นบ่อนะ ยังมีปลาเลยอะตอนขุดบ่อใหม่ได้เกือบเป็น10 โลอะนะครับ เด็กๆมาจับกันได้เป็น10 โลเลย หมอกลงจัดมากวันนี้ลงมาข้างล่างเนี่ย2 รอบแล้วตอนนี้เริ่มจางแล้วข้างล่างนี่นะครับนี่ถ้ามีต้นไม้อะไรนะครับโอ้โหหมอกสวยกว่านี้อีก อันนี้ก็เป็นทางน้ำนะครับ ทางน้ำนี่ ลากได้ฝั่งเดียวนะครับ ลากได้ฝั่งเดียวตอนนั้น นี่ต้นไม้ต้นเล็กๆต้นเล็กๆตายครับไม่รอด นะฮะเพราะตอนนั้นโอ้โหแล้งเป็นอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะตก อันนี้ตาย ไม่ตายนะครับนี่ขนาดต้นเล็กนะ นี่ขนุนนี่แตกยอดละ นะครับไม่ต้องห่วงละฝนเริ่มลงละไอ้ที่ปลูกนี้ วันก่อนที่ปลูกไป 50-60 ต้นเนี่ยผมว่ารอดเนี่ย 70-80% เลยนะ ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าพึงพอใจอยู่ นะฮะ ต้นนี้ก็เหมือนตายนะ เหมือนตายนะครับแต่แตกตาละนะครับ แตกตาละพอได้น้ำเริ่มแตกตาละ นะครับ นี่วัชพืชนี่ ไอ้ต้นนี้นี่หมามุ้ยนะครับ เนี่ย ตกบ่อยมากพันมากหมามุ้ยนี่แบบตัวพันต้นไม้เลยครับ แล้วก็ไอ้ต้นเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูเถาตรงนู้นอ่ะโอ้โหนั่นก็ตัวพันมันขยายพันธุ์ไวมากเนี่ยครับต้นเนี้ยครับเนี่ย เดี๋ยวมันขยายไวมากพวกนี้ แตกตามข้อนี่ต้นนี้ก็รอดนะครับครับ รอดเยอะรอดเยอะมากน่าพอใจมากครับ ส่วนมากจะเป็นมะฮอกกานี ฝั่งนี้จะปลูกมะฮอกกานีกับขนุนป่า นะครับมะขามนี่ที่ลงเนี่ยรอดหมดเลย นะครับแตกดีมากใบแตกดีมาก นะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เนี่ยไมยราบยักษ์โหต้นเอาจริงๆต้นสูงเท่าหัวเลยนะสูงพ้นหัวอีกนะถ้ามันโตอ่ะ แล้วหนามโอ้โหเข้าจัดการยากมากครับตายยากมากขนาด ฟันโคน หมกยายังแบบ ยังรอด นะมะฮอกกานีนะครับ ก็มีตายไม่กี่ต้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นป่าหมดแล้วนะครับต้นสักก็เริ่มต้นกล้าที่เอามาต้นสักก็เริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวจะเอามาลงนะครับ ก็รอดเยอะนะครับ รอดเยอะเดี๋ยวมาดูตรง หลุมขนมครกที่ผมทำไว้กับพ่อนะครับ รอดเยอะนี่ต้นพยุงก็รอดนะครับ พยุงนี่รอดเกือบทุกต้นเลยนะ เอาจริงๆนะครับตอนปลูกนี่ร่วงเกือบหมด นี่รอดหมดเลย นะครับ แตกยอดมาละ พยุง ได้น้ำมา นี่ขนมครก หลุมขนมครกนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยน้ำมันจะมาขังตรงเนี้ยดูปริมาณน้ำนะครับ แสดงว่าตอนตกเยอะๆนี่น้ำเต็มเหมือนกันนะเต็มนี่เหมือนกันนะแล้วมันค่อยๆซึมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นต่อไป ของเราก็คือต้องมาคอยเอาดินพวกนี้ครับคอยเอาออก นะครับ นี่ครับไม่ทางน้ำมันไหมครับมันก็ไหลมารวมมันลงนี่น้ำมันไม่กระจายมันจะไม่กระจายเมื่อก่อน นะครับมันก็จะมีบางจุดที่ต้องแก้ครับ พยุงครับ อันนี้ต้น อะไรผมจำไม่ได้ละ แต่รอดเยอะมาก นะครับ น่าพอใจจริงๆตรงนี้นี่โดนหนักมาก น้ำมัน ตรงนั้นมันน่าจะตันนะครับแล้วมันไม่ไปนู่นนะครับผมไม่ไปนู่นน้ำหลากมาหมด ล้างมาหมดปั๊บมาตรงนี้ แล้วก็เซาะพังไปเลยนะครับตรงนี้นี่ผมวางแผนไว้เมื่อวาน กะว่า จะขุดเป็นแบบบ่อพักตรงนู้น อีกหนึ่งบ่อแล้วก็ลากท่อลงไปทิ้งนู่นเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ หาดินมาถมนะครับ ค่อยๆหาดินมาถมมันเซาะเป็นร่องใหญ่มากนะครับสองร่องตรงนี้อาจ จะถมตรงนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ปรับให้ไปลงร่องนู้นทีเดียวไปเลย นะครับ เห็นไหมน้ำมา เพราะน้ำมันมีทางไปครับมันล้นมาจากตรงร่องนู้นใช่ไหมล้นมามันก็มาเอ่อลงนี่ พอทางมันตันมันก็หาทางดันของมันไปเรื่อยครับน้ำ นะครับ นี่อีกบ่อพักหนึ่ง บ่อนี้จะซึมเร็วหน่อยแต่ก็ดูมีปริมาณการขังของน้ำอยู่นะ เดี๋ยวจะขุดไปเรื่อยๆครับมีเวลาก็ขุดไปเรื่อยๆตอนนี้หมอกเริ่มจางลงสองรอบนะหมอกเมื่อเช้าเนี้ยนะฮะ นี่รอดหมดเลย ตายไม่ถึง20ต้นนะครับไม่ถึง20ต้นตาย เดี๋ยวจะทยอยปลูกเรื่อยๆครับแซมเรื่อยๆมารอบนี้ก็กะว่าจะลงต้นสัก นะครับมะขามนี่ทนมากทนจริงๆอึดจริงๆมะขามนะครับ นะครับหญ้าขึ้นไวมาก นะครับ ตรงไหนที่เป็นที่ น้ำขังนะหญ้าขึ้นเต็มหมดละ อันนี้ต้อง คือ ต้องพ่นยาก่อนนะครับ ถ้าจะปลูกต้นไม้ไม่งั้นปลูกไม่ได้มัน ขึ้นแซงต้นไม้เรา ดูมันขยายพันธุ์นะครับ อันนี้แบบ ข้อตรงไหนแม่งออกรากตรงนั้นนะ ดูมันรากมาดิ เดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยจะเต็มพื้นที่หมดเลย นะครับนี่มะขามต้นนี้คิดว่าตายด้วยซ้ำไปนะตอนปลูกนี่ดินแทบไม่มีเลยนะ ดินติดรากแทบไม่มีนะ เพราะร่วงหมด นะครับ ดูนี่แตกยอดมาแล้ว อันนี้คือแตกยอดนะที่แดงๆเนี่ย นี่คือแตกยอดแล้วต้นนี้นะครับรอดละนะครับรอดทุกต้นมะขามที่ลงไปเป็นแถวเป็นแถว ครับ เริ่มจางแล้วตอนนี้ก็ 6:30 6:30 กว่าๆนะครับ นี่ครับดูเถานี่เดี๋ยวสักพักเต็มหมดเลย มีป่ากล้วยก็เดี๋ยวมารอบนี้แต่งเมื่อคราวที่แล้วมาแต่งได้แต่ไม่เยอะไม่ทัน นะครับคราวนี้ต้องแต่งกะต้องแต่งให้หมดแล้วใบต่างๆ อันนี้บนเนินละขึ้นมาบนเนินใช่ไหมครับเถานี้เริ่มละเริ่มอีกแล้วอันนี้เพิ่งเคลียร์ไปนะ เพิ่งให้รถไถขึ้นมาเคลียร์ไปเริ่มอีกแล้ว อันนี้ต้นฉำฉานะครับ ที่ปลูกไว้ตรงกลางเริ่มแตกยอดเริ่มแตกกิ่งก้านออกมาแล้วดูฟอร์มว่าเริ่มสวยขึ้นนะครับ โอ้สูงละ3 เมตรได้นะครับ ไวมากนะ3 4 4 5 เดือนถ้าผมจะไม่ผิด ลงตอนแล้งด้วยนะ รดน้ำไปแค่ 2-3 ครั้งเองอะ มาทีก็รดที นี่ขนาดผมแต่งแล้วนะใช่ไหมครับน้ำมันไม่มีทางไปไง มันเซาะลงไปมันหาทางไปเรื่อยครับ ต่อไปนี่กะว่าไอ้ตามร่องพวกนี้ผมจะปลูกต้นไม้ให้หมด ตรงไหนมันเซาะก็ปลูกต้นไม้ให้หมดพอเราสร้างอะไรจริงๆเราจะทำเป็นร่องน้ำบังคับทิศทางละใช้ร่องน้ำจริงๆละนะครับ มันเซาะหมด ตรงนี้เป็นเอวเลข8นะครับตรงนี้เว้าเป็นเอวเลข8เดี๋ยว นะครับ หญ้าขึ้นเต็มหมดไอ้หญ้านี่ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะแต่ไอ้ไมยราบยักษ์นี่ไม่ได้จริงๆปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆครับ แป๊บเดียวเต็ม เดือน2 เดือนนี่มันขึ้นเต็มเลยนะเอาไม่ทัน เนี่ยบนนี้เมื่อก่อนก็เต็มนะไมยราบยักษ์เนี่ยนี่ผมแบบ เจอผมฉีดเจอผมฉีดเจอผมฉีดอะมันถึง แทบจะไม่เหลือดูนั่นนะต้นนั้นนะ ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยไอ้ไมยราบยักษ์อันนั้นต้นนั้นมันอยู่ริมบ่อผมเข้าไปไม่ถึงนาทีมันมีรังแตนอยู่ด้วย นะครับนี่ต้นนี้นะครับ นี่แหละไมยราบยักษ์นะครับ ขนุนนะครับ อันนี้บ่อปลานี่เดี๋ยวน่าจะ ปรับทิศทางน้ำมันลงมากกว่านี้นะครับผมปรับทางน้ำร่องน้ำนะครับมันลงมากกว่านี้ นะครับ ดูไปเนี่ยครับ หลุมพวกนี้ก็เนี่ยมันก็หาทางลงนะครับน้ำไหลเนี่ยไปเซาะตามร่องนู้น นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเราก็อาจจะถมดินปรับอีกทีนึงเพราะคราวที่แล้วเราปรับทางนู้นนะครับดินไม่พอตอนขุดจากตรงนู้นมาดินไม่พอ ก็เดี๋ยวอาจจะพอจะสร้างเนี่ยเราปรับอีกทีนึงนะครับปรับที่อีกทีนึงนี้ ใช้ได้นะครับส่วนไมยราบยักษ์คนที่เจอปัญหาเหมือนผมนะ แนะนำแบบนี้ อันนี้เขาแนะนำมาผมอีกทีแล้วกันนะครับไอ้ไมยราบยักษ์เนี่ย ปัญหาคือ ถ้ามันมีแล้วเยอะ เราฟันยังไงเดี๋ยวมันก็แตกมาอีกต่อให้ฟันยันโคนนะครับเดี๋ยวมันก็แตกมาอีกนะครับ ให้ฟัน สูงจากพื้นสัก10 เซนหรือสักศอกมันก็ได้แล้วแต่นะเอาถนัดไอ้10สักศอกหนึ่งแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วเอายาฆ่าหญ้าครับ นะ ยาฆ่าหญ้านะครับ ผสมเข้มๆเลยนะ พอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันจะแตกยอดมันจะแตกใบใหม่ขึ้นมาแตกยอดขึ้นมามันจะเป็นพุ่มเลยคราวนี้ ฉีดตอนนั้นนะครับ ฉีดหมกไปเลยอะฉีดหมกรอบๆถ้าเราไม่อยากให้หญ้าอื่นหรือว่าโดนหญ้าอื่น ก็ อย่าให้ไปโดนมันนะครับให้หญ้าคุมดินไปแต่ต้นไมยราบอย่าปล่อยนะผมบอกเลยว่าอย่าปล่อยต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยฉีดได้เลยไม่ต้องรอให้มันใหญ่แต่ถ้าต้นใหญ่แล้วตัด ยันโคนอ่ะยังไม่ต้องฉีดนะตอนนั้นด้วยเว้นไว้สักอาทิตย์หนึ่งให้มันแตกยอดแตกใบก่อนแล้วฉีด คือการที่เว้นให้มันแตกยอดแตกใบอ่ะคือให้มันเป็นใบออกมาแล้วเราฉีดยาลงไปเนี่ยเดี๋ยวใบเนี่ยมันจะดูดซับลงไป ยันรากของมันเลย นะครับแล้วมันก็จะตาย นะครับ ถ้าไม่ตายทำแบบเดิมอีกนะครับทำอย่างเงี้ย 2-3 รอบ ตายหมดแน่นอน นะครับ ตายยันรากยันโคนนะครับไมยราบยักษ์นะฮะ นี่น้อยลงมากเมื่อก่อนนี่โอ้โหเต็มหมดเลยนะขึ้นเต็มหมดเลย เดี๋ยวจะเริ่มอีกแล้วเนี่ยมันจะมีตอนเราถมอ่ะผมเอาจากตรงนู้นมาใช่ไหม ตรงนู้นเอามาดงไมยราบยักษ์เลยนะตรงเห็นตรงเนินตรงนั้นที่มีท่อน้ำอยู่ครับ เนี่ย มันก็เอาดินจากตรงนั้นมาเพื่อมาถมไงมันก็มีเม็ดมีอะไรมาเดี๋ยวเราก็ต้องคอยจัดการมันเรื่อยๆอย่าให้มันโตถ้ามันโตแล้วมันแตกฝักเมื่อไหร่นะโอ้โหเม็ด เต็มคราวนี้นะครับ ก็แบ่งปันความรู้กันครับผม เจอกันแล้วก็แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ หมอกเริ่มจางนะครับยอดเขา ครับ โอเคขอบคุณมากครับผม Area95 นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับ